วันนี้วันที่สามที่เราอยู่กันที่เสม็ดกันแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปหาของกินกันครับ
เดี๋ยวไปหาอะไรทานง่ายๆกันเช้านี้
ใช่ครับ
ไททันเป็นไงเมื่อวานเล่นน้ำ โอ้ผิวเข้มขึ้นเลยเนี่ย <laughs> ไปไปกันครับ
ไปกัน
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตินตั้นสองพี่น้อง and Family นะคะ หลังจาก Ep ที่แล้วสองพี่น้องตื่นกันสายทำให้อดชมวิวทะเลยามเช้า เช้าวันที่สามก่อนที่เราจะเดินทางกลับแม่ติ๋มกับพ่อดลเลยพาสองพี่น้องมาเดินเล่นชมวิวทะเลยามเช้า บนหาดทรายแก้วกันหน่อยค่ะ พร้อมเดินเลาะหามื้อเช้าราคาประหยัดทานกันก่อนที่เราจะลงเรือข้ามเกาะกลับบ้าน และไหนๆเราก็มาระยองบ้านเพทั้งที มื้อกลางวันเราเลยแวะไปชิมก๋วยเตี๋ยวกั้งบ้านเพกันค่ะ เพื่อนๆไปตามชมบรรยากาศกันนะคะ
เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนางเงือกนะคะ นี่นะครับเพื่อนๆนางเงือกครับ
มาทริปนี้ได้เต้นเล่นน้ำเต็มที่เลยครับ
นั่งน้ำอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ามันจะเปียกหรือเปล่านะ ถ้าไททันนั่งลงไปอ่ะ ทริปนี้พี่อาตินชอบไหมคะ ชอบไหมเมื่อวานไปทำอะไรนะ
เมื่อวานเหรอ เมื่อวานไปดำน้ำหมา
ชอบตรงไหนมากที่สุดอะลูก
ชอบตรง ที่ได้พัก แล้วก็ได้ไปเล่น ดำน้ำ
อืม อยากมาอีกไหมอะ
อยากครับ
ไว้มีโอกาสเรามาดำน้ำกันอีก เช้านี้พาเด็กๆมากินอาหารง่ายๆกันแถวตอกข้างวัดเนี่ยค่ะ ในซอยวัด น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก ข้าวต้ม อันนี้ข้าวต้มของแม่
หมดไหมเนี่ย
เมเมนูของไททันเป็นเมนูอะไรคะ
เอาค่ะ
ข้าวผัดกุนเชียง สั่ง
พอแล้วลูกปลาต้องโกพอแล้วกินครึ่งท้ายพอ
สั่งจานเดียวแบ่งได้สองคนเลย
น่าจะสามอ่ะ
สามคน
เยอะมาก
อ่าไปนะ ติดใจใช่ไหมครับ
ใช่
เมื่อวานกิน
อัน
อ่า
โอเค สีสวยมากให้เป็นแบบนี้
<laughs> นี่เลยเด็กๆชอบ
โชว์ให้แม่ดูดิ
อืม ไหน
มืดแซ่บมากเลย
แซ่บมาก โอเค
แม่เขาก็หวานอร่อย
อร่อยเลยเนี่ย
ถ้ากินชั้นล่างมันโกง
อาตินครับ ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อย แหม
แม่
<laughs> อร่อยใช่ไหมครับ
เพื่อนๆครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะกลับแล้วครับ เดี๋ยวพวกเรากำลังรอ รถสองแถวอยู่ครับ
แล้วเดี๋ยวขึ้นรถสองแถวเราก็จะไปท่าเรือกัน แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากกลับ กรุงเทพกันละค่ะ ไปค่ะเด็กๆ ไปกัน ไปขึ้นเลย
แล้วเขาจะรู้ไหมว่าเราเหมาแล้วอะ
รู้สิครับก็เราปาคุยกับเขาแล้วเนี่ยครับตกลงกันแล้ว
ว่าจะเหมา
อ่า
ใช่
ขากลับเราเหมา รถสองแถวหนึ่งร้อยบาท กลับกันแล้วค่ะ ออสตินบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
อยู่ในกระเป๋า เชิญนะ
ไป
ตอนนี้เรากำลังรอเรืออยู่กันครับ
เดี๋ยวเรือกำลังจะมารับเราแล้วค่ะ เราซื้อตั๋วแบบตั๋วเรือแบบไปกลับถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ่า คนนี้ทำอะไรมา ได้อะไรมา โอ้ ดูสิ ถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะกลับมาใหม่ โอเคไหมคะ พี่ออสตินครับ เรือลำไหนจะมารับเราครับเนี่ย ใช่ไหม ใช่ลำนั้นไหม อ๋อ ไตตันนั่งรอเหรอ ไตตัน ไตตันครับ พี่ออสตินคิดว่าใช่ไหมลำนั้นน่ะ
น่าจะใช่
แม่ว่าใช่แน่นอน <laughs> พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหัวฟูยังครับ พร้อมไหมไตตัน พร้อมไหม
ป๊าลงมา
เพราะอะไรนะคะ
มันกระโดดเยอะ
มันกระโดดเยอะไตตันกลัวเหรอ ใช่ไหม อืม แต่ว่าถ้าจะมาเที่ยวอีกไตตันอยากมาไหมครับ ก่อนกลับเรามาทำอะไรครับพี่มาร์ติน
เรามากิน
ก๋วยเตี๋ยวกั้งบ้านเพกัน เดี๋ยวตามมาดูซิว่าก๋วยเตี๋ยวกั้งจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ระวังรถครับ เดินริมๆนะออสตินเดินริมๆ ตันไปเร็ว ตามป๊าไปเลย
ฉันเดินเราขึ้นแล้วก็เดินเดินเดินมันอยู่ แทนแบบนั้นอ่ะ ใช่ไหมอ่ะแม่
ถึงแล้ว เรามาถึงที่บ้านเพทั้งทีเราต้องมากินกั้งกันนะครับ นี่เลยกับก๋วยเตี๋ยว กั้งบ้านเพ สั่งกันไปแล้ว เดี๋ยวรอดูซิว่าหน้าตาแต่ละอย่างเป็นไงนะครับ
ไม่เผ็ดน้อยนะ
อันนี้ อันนี้เผ็ดน้อยใช่ปะอันนี้เผ็ดน้อยค่ะ
โอ้
ปกติ
เผ็ดปกต
แล้วก็
ิ
น้ำใสค่ะ
น้ำใสของไตตัน อ้าว ของแม่แห้ง
น้ำซุปผงแห้ง
ขอบคุณค่ะ
มันรู้สึกเผ็ดไหม้
โอ
รู้สึกเผ็ดมากอ่ะ
ออสตินกินไหวไหมเนาะ
อย่าทำอย่างนั้นสิฉันจะเกลียดลูกอย่ากิน ทำอย่างเรียกว่ากั้ง คล้ายๆกุ้ง แต่เนี่ยคือเขาปอกมากินได้ทั้งตัวแล้ว เออ
เป็นไงนะครับ
อร่อย เนี่ยอร่อย
อร่อย อ๋อ
เป็นไง ของแม่เนี่ย อร่อยแต่
เผ็ดแต่อร่อย
อันนี้ของแม่ก๋วยเตี๋ยวแห้งกั้ง เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะคะทุกคน
มันหายากเหรอครับ
อันนี้เผ็ดกว่าไหมอันนี้เบากว่า
เบากว่านิดนึง เนื้อกั้งมันรู้สึกเหมือนแบบคล้ายๆปูนิดนึงมีไข่ปลาอยู่ข้างใน อร่อยมากเลยครับ
ครั้งแรกของพี่ออสตินเลยใช่ไหมได้ชิมกั้ง อืม ท่าทางจะติดใจซะแล้ว
อ้าย
ปูหลุดแล้ว ไหนทำไม ตั้งกินตะเกียบได้ยัง
เอาดูวิธีการทำให้เผ็ดต่าง ต้องมีน้ำโซดาไม่ได้ แบบต้องกินแบบให้สนุก
อ้ามเลยครับ
กินนิดเดียวอมในปากไว้แล้วก็เอาตรงที่เผ็ดเข้าไปในปากแล้วก็รอให้ความซ่า
อ้าม อ่า
เราฝึกใช้ตะเกียบนะครับ ปูนีปูนีโอ้โหเยี่ยมเลย เป็นละ เจ๋งนะ
น้องใช้ตะเกียบเป็นละ
ปูนีปูนี อ่าปูหลุด มาแล้ว ปูนีปูนีโอ้โหได้เรียบร้อย เป็นหรือยัง
เขาบอกว่ามาระยองไม่ลองไม่ได้นะก๋วยเตี๋ยวกั้งบ้านเพ
ทริปนี้ผมกับน้องชอบมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเสม็ดด้วยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้บ้านตินตั้นสองพี่น้องด้วยนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไตตันบ๊ายบายเพื่อนหน่อย